สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ที่ตัดขวดนะครับ พอดีผมสั่งมาจากออนไลน์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิว แกะกล่องนะครับแล้วก็ประกอบ แล้วก็รีวิวการตัดขวดให้ดูด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ ก็ต้อง ฝากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าผมยังไม่เคย ใช้ยังไม่เคยลองใช้มาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา รับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่า ข้างใน มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ประกอบยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ ก็ มาแกะ กล่องกันเลยนะครับ ไม่ใช่กล่องนะครับ แกะถุงที่เขาแพ็คมานะครับ อันนี้ผม ทำการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากรับ มาจากขนส่งนะครับ โอเคครับ ข้างในก็ จะมีให้ประมาณนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาประกอบดูครับว่า ประกอบกันยังไงนะครับ จากที่ผมดูในรูปภาพคลิปวิดีโอที่ มีการโฆษณานะครับ ก็ดูใหญ่ดี แต่พอได้จริงแล้วก็มันค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันครับว่า ประกอบกันยังไงนะครับ นี่นะครับมีกระดาษทรายแถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับ ใช้ขัดปากขวดนะครับ ก็ วิธีการประกอบนะครับ นี่นะครับ โอเค อันนี้ มี2รูนะครับ ไอ้ที่มี2รูไว้ตรงกลางนะครับ ไว้ตรงกลาง แล้วก็แบบนี้ ไว้ฝั่งขวานะครับ แล้วก็แบบนี้ไว้ฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ ก็อาจจะแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาวาง ตัวน็อตกันนะครับว่า เขา จะจัดวางกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ มาจัดวางเพื่อง่ายต่อการประกอบก่อนนะครับ
โอเคนะครับคุณผู้ชม ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ ก็ตามแบบเลยนะครับก็เอามาวางแบบนี้นะครับ ตัวนี้แบบนี้นะครับ ก็เพื่อง่ายนะครับ อ๋อใช่ละ เพื่อง่ายต่อการประกอบนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ไว้ฝั่งนี้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ตัวนี้เราก็เอาไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ จากนั้นเรามาประกอบกันนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ใส่เข้าไป หมุนนะครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อง่ายๆนะครับ จะได้ไม่ต้อง มาหมุนฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ทำเหมือนกันนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่นะ อันนี้ก็น่าจะ ผมคิดว่าผมใส่ผิดด้านหรือเปล่านะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวผมแกะออกก่อน มันครั้งแรกนะครับ ก็ค่อนข้างจะงงๆนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ใส่อันนี้ก่อนนะครับ หมุนง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัวนี้นะครับ นี่นะหมุนเข้าไปครับ ใส่ทั้งสองตัวเลยนะครับ โอเค แล้วก็ใส่แบบนี้ แบบนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็ อันนี้ใส่ตรงกลาง แบบนี้นะครับ ก็อันนี้ใส่เข้าไป แบบนี้ โอเค นี่ก็น่าจะใส่แบบนี้นะครับ โอเค แบบนี้นะครับ
ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่า นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวตัดก็ต้องขยับมา ฝั่งนี้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแก้ไขกันครับ
ก็ต้องใช้สมาธิแล้วก็เวลานิดหนึ่งนะครับในการประกอบ
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับว่าจะเป็นยังไง ก็พอดีนะครับ แต่เราต้องมา แก้ไขกันนิดนึงนะครับว่า จะยังไงนะครับ ก็ หมุนตัวนี้ออกนะครับ หมุน2ตัวนี้ออกเพื่อที่เราจะได้ปรับนะครับ ปรับเพื่ออะไรก็นี่ไงครับ เราจะให้แก้วสั้นยาวขนาดไหนเราก็ปรับตัวนี้นะครับ นี่ดันเข้าไป ผมจะให้ยาว ผมจะตัดประมาณครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ มันยังไม่ตรงนะครับ ก็ต้องขยับมา โอเคครับ จากนั้นเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับ ก็ ดูแล้วก็น่าจะตรงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แก้วน้ำนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะลองผิดลองถูกมาได้สัก10 กว่านาทีแล้วนะครับ อันนี้นะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาตัดขวดกันดูนะครับ เดี๋ยวผมใส่อะไรให้มันครบก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ลองมาตัดขวดกันดูนะครับ ว่ามันจะตัดได้ จริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราลองมารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือขวดนะครับ ขวดแก้วนะครับ จะใช้ขวด อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่นะครับผมเตรียมน้ำเย็นกับน้ำร้อนไว้นะครับ สองถ้วยนะครับ 2ถ้วยใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดขวดกันเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ที่ผมได้ แนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ นี่เลยครับ กระดาษทรายนะครับ เขามีแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาตัดกันดูนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ แก้วน้ำเอาไว้ตักนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ น่าจะตัดแบบนี้นะครับ กดเข้าไป กดแรงๆนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเสียงดัง โอเคครับ มันก็จะได้รอยแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ ใช้น้ำร้อนนะครับ ใช้น้ำร้อน นี่นะครับ ไม่รู้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค เมื่อใช้น้ำร้อนเสร็จก็มาใช้น้ำเย็นครับ ตักด้วยน้ำเย็นนะครับ โอ้น้ำมันไม่ร้อนแล้ว นะครับ จากนั้นก็ เอา ทำไมมันไม่นี่ โอเค เดี๋ยวเรา ต้มน้ำให้มันร้อนอีกนิดหนึ่งนะครับ มันยังไม่น้ำมันไม่ร้อนนะครับ ระหว่างรอน้ำร้อนเดี๋ยวผมจะลองตัดอีกที
ตอนนี้ผมก็หมุน
โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาเอาน้ำร้อนตักใส่นะครับ ราดนะครับ
จากนั้นตามด้วยน้ำเย็นนะครับ ตามด้วยน้ำร้อนอีกทีครับ ไม่รู้ว่าผมทำถูกวิธีหรือเปล่านะแต่ว่าเห็นเขารีวิวกันมาแบบนี้นะครับก็ลองทำตามที่รีวิวนะครับ ก็สลับไปสลับมานะครับ
ไม่ได้นะครับ ตัดไม่ได้นะครับ ก็ ลองจนกว่ามันจะตัดได้นะครับ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาอีกทีหนึ่งนะครับ กดแรงๆนะครับ อันรอบนี้ผมกดแรงๆนะ นี่นะครับ โอเคครับ ล้างด้วยน้ำร้อนอีกทีครับ จากนั้นตามด้วยน้ำเย็น นะครับ ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องต้มน้ำให้มันร้อนกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ โอเค ผมเติมน้ำร้อนก่อน นี่นะครับ ผมว่าอันนี้มันไม่เท่ากันนะ นี่ครับก็จะเป็นรอยประมาณนี้นะครับ แต่มันก็ยังไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเราลอง รอให้น้ำมันเดือดให้มันร้อนกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ โอเคครับ คิดว่าน้ำน่าจะร้อนได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีนะครับ โอ้ ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ลองมาสลับอันนี้นะครับกลับด้านกันดูนะครับว่า กลับด้านแล้วยังจะตัด ได้ดีเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองกลับด้านกันนะครับ
ฝั่งนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องกลับไป เหมือนเดิมนะครับ ผมว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับ ดูนะมันจะที่ตัดมันจะสั้นไปนิดนึงนะครับเล็กๆนะครับ
เดี๋ยวเราลองมาตัดใหม่กันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็เฟลนะครับ ยังใช้งานไม่ได้นะครับยังตัดขวดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูรีวิวไปดูคลิป ที่ มีคนทำรีวิวมานะครับต้องไปดูว่าเขา ทำกันยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ ตัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องติดตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็ ไปลองตัดดูนะครับเดี๋ยวถ้าตัดได้แล้วเดี๋ยวผมจะมา ลงคลิปให้รับชมกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ค่อยๆนะครับใจเย็น คุณผู้ชมครับ
แต่ว่ามันยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ
นี่
เพราะว่า
ผมว่า
โอ้โห
ผมตัดมันอาจจะเกี่ยวกับการที่ผมตัด
เห็นไหมครับ
มันอาจจะเฉียงนิดหน่อยมันก็เลยออกมาแบบนี้นะครับ
ได้ผลจริงๆครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้ต้อง
EP นี้ถือว่าสำเร็จนะครับไม่เฟลนะครับผม
ใจเย็นๆครับ นี่ครับ